คำถามสุดท้ายคุณกรณ์ จาติกวณิชจะลงเอยชีวิตที่จะไปเป็นรัฐมนนายกรัฐมนตรี ต่อไปในอนาคต หรือจะเหมือนกับรัฐมนตรีธาริน ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่นี่
ครับ
เสร็จแล้วก็หายไปจากวงการเมืองเลย
คิดว่าผมไม่อยากที่จะอยู่ในวงการการเมืองหรือวงการใดๆก็แล้วแต่นานเกินไปนะครับผมเข้ามาตอนผมอายุสี่สิบ นะฮะผมก็ได้พูดไว้แต่แรกว่าอายุห้าสิบห้าน่าจะเป็นอายุที่เหมาะสมที่จะให้โอกาส ให้กับตัวเองในการที่จะ ใช้ชีวิตกับครอบครัวหรือว่าที่จะเลือกทำอย่างอื่นนะฮะที่ ที่อาจจะเป็นประโยชน์ในแง่มุมอื่นต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคม เพราะนั้นผมก็ยังเหลือเวลาอีกสิบปีพอดีนะครับดังนั้นต่อคำถามของอาจารย์นี่ก็คือผมก็คิดว่า ในช่วงสิบปีนั้นถ้าผมมีโอกาสนะครับได้เป็นรัฐมนตรีคลังหรือได้เป็นรัฐมนตรีเงาคลังสลับกันไปสลับกันมาผมก็พอใจแล้วครับแล้วก็คิดว่า นั่นก็น่าจะเป็น ส่วนร่วมนะครับที่ที่ตามความคาดฝันของผมณวันนี้
ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับ
ไม่ได้คิดเลยครับผมหวังอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้
นี่ตอบแบบคนไทยหรือเปล่าว่าต้องบอกว่าไม่คิดแล้วก็ไม่หวังแล้วก็
ไม่ฮะผมผม ไม่ ผมพูดจากใจจริงเลยนะครับว่า
ครับ
ทางเลือกที่หนึ่งของผมเลยเนี่ยก็คือผม ผมอยากมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ โดยที่มีคุณอภิสิทธิ์นี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรี ตลอด ชั่วชีวิตการทำงานทางการเมืองของผม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะ สั้นหรือจะยาวแค่ไหนแล้วผมพูดอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
แต่มีคนเขาจับตาดูว่าในอนาคต คุณกรณ์อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณอภิสิทธิ์ในอนาคตข้างหน้า
เขาก็ว่ากันไปครับก็ก็ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ มองผมใน แง่มุมที่เป็นบวกถึงขนาดนั้นนะครับแต่ การเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เป็น เป็นเป็นภาระ ใหญ่หลวงมากนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของคนที่มานั่งคิดอยากแล้วก็แล้วก็สมควรที่จะได้เป็นนะครับมันต้องพิสูจน์ด้วย ด้วยเวลามันต้องพิสูจน์ด้วยผลงานนะครับแล้วก็ผมได้เห็น ความอดทนแล้วก็ความเสียสละของท่านนายกเนี่ยบางทีผมรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน นะครับผมเพียงแค่นึกถึงคุณอภิสิทธิ์ผมก็หายเหนื่อยผมรู้เขาเหนื่อยผมหลายเท่า
กลัวว่าต้องไปนั่งตัดสินใจในค่ายทหารด้วยป่ะครับ <laughs>